กับ
จริงเหรองั้นแนะนำตัวเองหน่อยแล้วก็
ใช่ ใช่ครับผม
แนะนำตัวเองตอนนี้ทำงานอะไรแล้วก็มาเจอ
ครับผม
Droprich แล้วตอนนี้คือเป็นยังไงบ้างรายได้เป็นยังไงบ้าง
ครับ คือจริงๆอ่ะผมเป็นพนักงานประจำอยู่นะครับคือก็คือเป็นวิศวกรนะครับใน
อืม
ออกแบบเครื่องจักรอะไรพวกนี้นะครับ ออกแบบเครื่องจักรให้กับโรงงานก็ยังทำงานประจำอยู่นะครับแต่ว่าใช้เวลาว่างนะครับในการที่มาทำ
ค่ะพี่ อืม
Droprich นะครับเพราะว่าอะไรก็อย่างที่บอสบอก นะครับเหมือนบอสบอกไปเป๊ะคือเราทำงานประจำมามันเกือบจะ20 ปีครับ ก็คือ รายได้จริงๆอ่ะมันก็คือแค่ เลี้ยงตัวเองนะครับเลี้ยงตัวเอง
อืม
หลังจากที่ได้มาเจอ <coughs> ที่เนี่ยได้มาเจอบอสนะครับก็ได้ความคิด mindset เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับจากที่เราเคยเมื่อก่อนหาเงินมาได้ก็ ใช้จ่ายออกไปนะครับแต่หลังจากที่เข้ามาใน Droprich แล้วนะครับก็ mindset ก็เปลี่ยนไปก็เริ่มอยากที่จะ มีรายได้อยากจะสร้างรายได้ให้ตัวเอง แบบอยากมีธุรกิจอะนะครับเพราะว่างานประจำมันไม่ตอบโจทย์แล้ว มีลูกด้วยส่งลูกเรียน เงินเดือนออกมาแต่ละเดือนก็ใช้ไปกับค่าใช้จ่ายพวกนี้นะครับ ก็เลย อยากจะมีรายได้เพิ่มปกติผมก็เคยทำพวกเกี่ยวกับออนไลน์มาอยู่แล้วนะครับ
อืม
ทำคือ ไปแม้กระทั่งไปผลิตแบรนด์ตัวเองนะครับผลิตแบรนด์ตัวเอง
อืม
เกี่ยวกับพวก เกี่ยวกับรถยนต์นะครับก็ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะครับแต่มันก็ไม่ได้รวยเพราะว่าเราใช้วิธีการใช้วิธีคิดของเรา
อืม อืม
ก็ไปเรียนรู้จากใน YouTube จากในอะไรพวกนี้นะครับแต่พอมาเจอ
อืม
Droprich คือเราลงทุนแค่ครั้งเดียวอ่ะครับเพื่อนๆมันเป็นอะไรที่เราใช้ทุนน้อยมากนะครับเราไปผลิตแบรนด์ตัวเองเนี่ยผมต้องไปผลิต
อืม
ครั้งหนึ่งเนี่ย ประมาณ10,000 กว่าบาทได้สินค้ามาประมาณ100 ชิ้นแล้วก็เอาไปขายตาม Shopee Lazada ได้กำไรมาก็ประมาณไม่ถึงครึ่งอ่ะ ขายเป็นเดือนกว่าจะได้อย่างเงี้ยนะครับ
อืม
พอมาเจอระบบของ Droprich สุดยอดมากนะครับบอสเตรียมไว้ให้หมดแล้ว เปรียบเสมือนเราเป็นเจ้าของแบรนด์เกือบ60 แบรนด์อ่ะโอ้โหแบบบอสให้กำไรแบบสุดยอดมากเลยนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาแล้วก็ยังลังเลยังไม่กล้าตัดสินใจนะครับ ก็ แนะนำว่าให้เข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้กับในกลุ่มนี่แหละครับเพราะว่าระบบที่ บอสเตรียมไว้ให้แล้วก็อย่างคุณนกอย่างคุณทิพย์อย่างอะไรพวกนี้ที่มีรายได้เยอะๆครับเขามาแบ่งปันให้หมดเลยนะครับ ก็ ไม่มีที่ไหนแล้วผมว่านะครับในประเทศไทยจ <laughs> ริงๆใช้ระบบ100%ตอนยิ่งมีสคริปต์ของคุณนกของคุณทิพย์มานี่ยิ่งทำงานง่ายเลยนะครับตอนนี้เมื่อก่อนนี้ต้องตอบลูกค้าเอง ตอนนี้คือใช้สคริปต์อย่างเดียวเลยใช้สคริปต์ใช้ระบบอย่างเดียวเลยนะครับ
ใช่
แบบไม่ต้องคิดเองเลยครับจิ้มส่งจิ้มส่งเหมือนคุณนกว่าเลยนะครับ
ตอนนี้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างพี่วันนี้ก็คือ5,000กว่าใช่ไหม
ก็ ใช่ใช่ครับ
อ๋อตอนนี้พี่ทำมานานหรือยังคะ ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง
ผมจริงๆจริงๆผมทำมาตั้งแต่เริ่มเลยนะตั้งแต่พร้อมกับคุณนกรุ่นแรกแต่ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าเราทำงานประจำอยู่นะครับเพิ่งเริ่มมาศึกษาแบบจริงจังนะครับแบ่งเวลามาก็เริ่มมาจดไลน์เริ่มมาอะไรก็เริ่มที่จะกลับมาตอนนี้ได้ไปประมาณ
อืม อืม
99,500จะแสนแล้วครับ
อืม
จะแสนแล้วไกลแล้วครับ
ก็สุดยอดนะพี่เพราะว่ามันเป็นรายได้ที่แบบเราทำงานอยู่แล้วเราทำงานประจำอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราแบ่งเวลาเพิ่มเราได้เข้ามาอีกแสนหนึ่งก็โอเคนะ
ใช่ครับผม โอเคโอเคมากๆเลยครับ
เยอะนะ
สุดยอดมากเลย
<laughs> เยอะนะ ใช่ไหม
5,000เนี่ยคือผมนั่งทำงานแบบ โอทียังไม่ได้เลยครับ
อืม
ทั้งนั่งทำโอทีจนถึง4 ทุ่ม5 ทุ่มก็ยังไม่ได้
อืม
5,000นี่คือเข้ามาแบบ โอ้โห มันต้องทำงานตำแหน่งอะไรล่ะถึงจะได้วันละเท่านี้
อืม
ใช่ไหมครับคุณถ้าทำงานประจำไม่ได้แน่นอนไม่ได้แน่นอน
ใช่
แบบนี้นะครับก็ ฝากถึงเพื่อนๆนะครับใครที่ยังลังเลสงสัยอยู่ก็รีบๆตัดสินใจนะครับเพราะว่าตอนนี้มัน เราเป็นคนกลุ่มแรกๆนะครับเป็นคนกลุ่มแรกๆก็มีโอกาสเยอะมากๆนะครับตอนนี้ยังไม่ถึง2 ล้านคนเลย นะครับ
โอเคค่ะพี่ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาแบ่งปันวันนี้
ครับ ครับขอบคุณมาก